สวัสดีค่ะ วันนี้ใช้หม้อคู่ใจอีกแล้วนะคะ เราก็ไปซื้อถั่วฝักยาวมาตั้งใจจะแบบผัดถั่วใส่ไข่ แต่ทำยังไงดีเนาะผัดถั่วแบบไม่มีน้ำมัน อันดับแรกเราก็ตั้งน้ำเลยนะคะ เอาถั่วใส่ลงไป ก็คิดว่าไม่เยอะนะคะ หรือว่าหม้อมันใบเล็กเกินไป นี่คือทำกินหนึ่งมื้อเลย เพราะว่าอยู่หอพักเราไม่มีตู้เย็นนะคะ เราก็ทำแล้วต้องกินให้หมด นี่ค่ะ ปรุงรสแบบปกติทั่วไป รสดีนะคะ ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ คุเลคุเลนะคะ ชิมรสตามใจชอบค่ะ ส่วนตัวเราจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดรูปแบบไหนเราก็จะอ่าใส่แค่ซอสปรุงรสก็พอค่ะ อันนี้หลักการทำงานเขานะคะ ก็คือหม้อจะเดือดด้วยน้ำนะคะ แล้วก็มีไอน้ำสตีมขึ้นมา เราก็ได้ความร้อน แล้วอ่าปิดฝาไว้หม้อเขาก็จะให้ความร้อนอย่างทั่วถึงนะคะ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ผัดถั่วใส่ไข่ของเรานะคะ อร่อยอยู่นะ